Part A check.
สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึง past perfect tense กันค่ะ past perfect tense นะคะ เป็นโครงสร้างประโยคภาษาอังกฤษที่ทำให้เราเข้าใจภาษามากขึ้น ด้วยรูปประโยคที่ค่อนข้างง่าย และใช้เหมือนเหมือนกันในทุกประธานของประโยคค่ะ เช่นเดียวกันกับ past simple tense กันเลยค่ะ เรามาดูโครงสร้างประโยคของทั้งสอง tense กันนะคะ โครงสร้างของประโยค past perfect tense นะคะ ก็คือ subject ค่ะ ตามด้วย had นะคะ แล้วก็ตามด้วย past participle นะคะ หรือที่เรารู้จักกันก็คือกริยาช่องที่ สาม ค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปดูกันที่โครงสร้างนะคะของ past simple tense กันค่ะ ก็คือ subject ตามด้วย verb ช่องที่ สอง ซึ่งประธานทุกตัวบนโลกใบนี้นะคะ สามารถใช้กับโครงสร้างของทั้งสอง tense นี้ได้ โดยที่ไม่ต้องคำนึงเรื่องของกริยาที่ต้องผันตามประธานค่ะ นอกจากนี้นะคะ เราค่ะยังมักนำเอาสอง tense นี้นะคะมาใช้ร่วมกัน เพื่ออธิบายถึงเหตุการณ์ในอดีต ให้เกิดความชัดเจนว่ามีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นก่อน และมีอีกสิ่งหนึ่งนะคะ เกิดขึ้นตามมาทีหลัง ยกตัวอย่างประโยคค่ะ อาจารย์นะคะมีตัวอย่างประโยคที่ว่า When we arrived at the airport, the plane had left. โดยปกติแล้วนะคะ เวลาที่เราพูดถึงโครงสร้างของ past perfect tense นะคะ เราค่ะมักจะพูดถึงเหตุการณ์ในอดีตที่เกิดขึ้นก่อนเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งนะคะ ในที่นี้อาจารย์ขอใช้เหตุการณ์ A ค่ะ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะคะ ส่วนถ้าเป็นโครงสร้างประโยคที่อยู่ในรูปของ past simple tense นั้น คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทีหลังค่ะ ในที่นี้อาจารย์ขออนุญาตใช้เป็นเหตุการณ์ B ค่ะ ทีนี้นิสิตลองมาวิเคราะห์ประโยคตัวอย่างของอาจารย์ดูนะคะ When we arrive at the airport นิสิตเห็นไหมคะ we arrive ค่ะ อยู่ในรูปของโครงสร้าง past simple tense ค่ะ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทีหลังหรือเหตุการณ์ B ในขณะที่ the plane had left นะคะ อยู่ในโครงสร้างประโยคของ past perfect tense ค่ะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหรือเหตุการณ์ A ดังนั้นค่ะ จากประโยคที่อาจารย์มีให้นี้นะคะ When we arrived at the airport, the plane had left. เมื่อเราไปถึงที่สนามบินค่ะ เครื่องบินค่ะได้ออกไปแล้ว นั่นหมายความว่าเราค่ะ ตกเครื่องค่ะนิสิต ต่อไปนะคะ อาจารย์มีตัวอย่างประโยคเพิ่มเติมมาให้นิสิตค่ะ ประโยคแรกนะคะที่อาจารย์จะพานิสิตไปดูนะคะ นั่นก็คือ Bob had worked hard all day, so he was exhausted. นิสิตลองดูนะคะ ประโยคแรกที่อาจารย์พานิสิตไปดูค่ะ Bob had worked ค่ะ อยู่ในรูปของ past perfect tense ดังนั้นค่ะ เป็นประโยคที่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะคะ ก็คือเหตุการณ์ A He was exhausted เป็นโครงสร้างประโยคก็คือ past simple เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทีหลังค่ะ เป็นเหตุการณ์ B และเรานะคะมีคำเชื่อมค่ะ คือคำว่า so ที่แปลว่าดังนั้น Bob had worked hard all day, so he was exhausted. Bob ค่ะทำงานทั้งวันเลยค่ะนิสิตดังนั้นค่ะ เขานะคะก็เลยมีอาการเหนื่อยล้าค่ะ นิสิตเห็นไหมคะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะคะ ก็คือคุณบ๊อบค่ะ เขาทำงานหนักทั้งวันค่ะ และนะคะผลลัพธ์จากการทำงานหนักทั้งวันของเขาก็คือเขาเหนื่อยล้าค่ะนิสิตดังนั้นนะคะ so ค่ะเป็นคำเชื่อมนะคะในประโยคแรกนี้นะคะตามหลัง so ค่ะ ก็เลยต้องเป็นเหตุการณ์ที่เป็นผลลัพธ์นะคะ ดังนั้นเวลาเราพูดถึงนะคะสองประโยค เหตุการณ์ไหนเป็นเหตุการณ์ที่เป็นเหตุผลนั้น มันก็คือเป็นเหตุการณ์ที่เป็นเหตุ มันมักจะเป็นโดยปกติแล้วเหตุมันมักจะมีมาก่อนผลนะคะนิสิตดังนั้นนะคะ เหตุก่อนผลมันก็ต้องใช้ในรูปของ past perfect tense นั่นเอง ต่อไปนะคะ อาจารย์พานิสิตไปดูกันต่อที่ประโยคที่สองค่ะ I arrived at work late because I had missed the bus. นิสิตลองดูค่ะ ประโยคแรกนะคะ I arrived อยู่ในรูปของ past simple tense ค่ะ ดังนั้นนะคะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทีหลังค่ะนะคะ และ I had missed the bus นะคะ เป็นรูปโครงสร้างของ past perfect ดังนั้นก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อน จากประโยคนี้นะคะเราค่ะ มีคำเชื่อมนะคะก็คือคำว่า because ค่ะนะคะ เรามีคำเชื่อมก็คือคำว่า because ค่ะ ที่แปลว่าเพราะว่า ฉันค่ะมาถึงที่ทำงานสาย เพราะว่าฉันค่ะตกรถเมล์นั่นเอง ดังนั้นค่ะนิสิตเรานะคะจะต้องตกรถเมล์ก่อนค่ะ แล้วเหตุการณ์ที่ตามมานะคะ นั่นก็คือเหตุการณ์ที่สองเนี่ยนะคะ ก็คือเรามาทำงานสายนั่นเอง โดยที่เรามีคำว่า because นะคะ เป็นคำเชื่อมค่ะ ต่อไปค่ะ เราไปดูนะคะ ประโยคที่สามกันค่ะนิสิต As soon as the rain has stopped, we went for a walk. นิสิตเห็นประโยคนี้ไหมคะ ประโยคแรกของเราค่ะนิสิต The rain has stopped นะคะ อยู่ในรูปของ past perfect ค่ะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อน We went for a walk ค่ะ อยู่ในรูปของ past sim ค่ะ ดังนั้นก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทีหลังนะคะอ่าและเรามีคำเชื่อมค่ะ คือคำว่า as soon as ทันทีที่ฝนหยุดตกนะคะ เราค่ะก็ออกไปเดินเล่น ซึ่งแน่นอนค่ะนิสิตสมเหตุสมผลเลย เราคงไม่เดินตากฝนถูกไหม ดังนั้นค่ะ เรานะคะก็รอให้ฝนค่ะมันหยุดก่อนนะคะ ก็คือฝนมันหยุดตกก่อนนะคะ แล้วเหตุการณ์ที่ตามมาค่ะนิสิตนะคะ นั่นก็คือค่ะเรานะคะออกไปเดินเล่นค่ะ และนะคะตัวอย่างประโยคสุดท้ายค่ะ Jenny had studied hard but she still failed the exam. อ่าตัวอย่างประโยคนี้นะคะ อาจจะแบบ dark นิดนึงนะคะ ด้านลบนิดหน่อยนะคะอ่ะเราลองมาดูกันค่ะ ประโยคแรกของเราค่ะ Jenny had studied hard นะคะ ซึ่งอยู่ในรูปของ past perfect ค่ะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนค่ะนิสิตเป็นเหตุการณ์ A She still failed the exam นะคะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทีหลังค่ะ เพราะว่าเขาอยู่ในรูปของ past simple และในประโยคนี้เรามีคำเชื่อมก็คือคำว่า but ก็คือแต่นั่นเอง เจนนี่ค่ะ เขาได้ขยันนะคะ เขาขยันมาตลอดเทอมเลย แต่ สุดท้ายค่ะนิสิตเขาก็สอบตกนะคะ อย่างที่บอกนะคะ เป็นตัวอย่างประโยคที่ dark นิดนึงนะคะ ด้านลบนิดนึงนะคะ แต่ว่าอ่ะมันก็มาเป็นตัวอย่างให้เราเรียนเนาะ เราลองมาดูกันค่ะ อย่างที่บอกนะคะนิสิต ผลลัพธ์ที่เราได้จากการเรียนนะคะ ก็คือเราสอบตกเนี่ยเป็นเหตุการณ์นะคะ ที่เกิดขึ้นมาทีหลังค่ะ หลังจากที่เราตั้งใจขยันแล้ว ดังนั้นนะคะ เราค่ะก็เลยใช้รูปของ Jenny had studied hard เนี่ยในรูปของ past perfect ค่ะนิสิตนะคะ เพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนก็คือ เราก็ขยันนะ เราก็ตั้งใจเรียนนะ แต่พอมีแต่ปุ๊บนะคะ มันย้อนแย้งค่ะนิสิตนะคะ พอมันมีแต่ปุ๊บมันย้อนแย้งนะคะอ่า She still failed the exam เป็นเหตุการณ์ที่ตามมาทีหลังนะคะ ก็คือเขาก็สอบตก เราก็เลยทำให้อยู่ในรูปของ past sim ค่ะ ทบทวนผ่านแบบฝึกหัดในหนังสือด้วยนะคะ Thank you for watching. Bye. สวัสดีค่ะ
Part A check.